กรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้กับชุมชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านกระบวนการสร้างและพัฒนาผู้นำชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขและโล่พระราชทานให้กับหมู่บ้านที่มีการพัฒนาตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงและยึดหลักการพัฒนาชุมชนพ้นความยากจน และให้ประสบนิกรร่วมสืบสานปณิธานตามรอยพระยุคลบาทเศรษฐกิจพอเพียงต่อเนื่องยั่งยืน โดยกรมการพัฒนาชุมชนจัดให้มีการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นและเชิดชูเกียรติผู้นำกลุ่มองค์กรชุมชนเครือข่ายและชุมชนที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และยอมรับของสาธารณชน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดให้จังหวัดกาฬสินธุ์มีการคัดสรรกิจกรรมการพัฒนาชุมชนดีเด่นจำนวน สี่ ประเภทรางวัล และได้จัดทำแนวทางการดำเนินงานและหลักเกณฑ์คัดสรรเพื่อเป็นเครื่องมือสนับสนุนเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอในการดำเนินการคัดสรรให้ได้มาซึ่งต้นแบบการพัฒนาชุมชนที่สามารถเป็นแบบอย่างได้จริง ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการคัดสรรกิจกรรมการพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อย มีทั้งหมด ยี่สิบสอง รางวัล ประกอบด้วย หนึ่ง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขจำนวน สิบแปด รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่บ้านดงสว่างหมู่ที่ห้า ตำบลห้วยโพ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่บ้านโคกสนาม อำเภอคำม่วง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง บ้านหนองอีบุตร หมู่ที่สี่ ตำบลหนองอีบุตร อำเภอห้วยผึ้ง และรางวัลชมเชยอีก สิบห้า รางวัล สอง ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนชายและหญิง จำนวนสองรางวัล ได้แก่ นายสายันโสระทาวา และนางสำอาง นามนวล ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ สาม กลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน จำนวนหนึ่งรางวัล ได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนตูม หมู่ที่สี่ ตำบลหนองตอกแป้น อำเภอยางตลาด และ สี่ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนหนึ่งรางวัล ได้แก่ตำบลดินจี อำเภอคำม่วง จากกิจกรรมดังกล่าว นางเฉลิมขวัญรอตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์และสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้อนุมัติงบประมาณ เป็นเงินรางวัลให้กับกิจกรรมการคัดสรรพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดกาฬสินธุ์ งบประมาณทั้งสิ้น ห้าแสน บาท เพื่อเป็นรางวัลให้กับหมู่บ้านตำบล ผู้นำและกลุ่มองค์กรที่ชนะเลิศในรางวัลทั้งสี่ประเภท เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการสร้างชุมชนให้มีเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เพียงแต่เป็นการยกย่องความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนได้พัฒนาอย่างมั่นคง และยั่งยืนต่อไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในนามของกรมการพัฒนาชุมชนและจังหวัดกาฬสินธุ์ เราขอแสดงความยินดีและความภาคภูมิใจกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน และหวังว่าชุมชนอื่นๆ จะได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จครั้งนี้ และร่วมกันพัฒนาชุมชนของตนให้เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอขอบคุณครับ